ล้อนะ Shark Weels ที่เราได้มาเนี่ยนะสามารถ snap ได้หรือเปล่านะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชม สืบเนื่องจากคลิปก่อนนะครับเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับนะครับ ล้อ Shark Weels นะครับล้อแบบ Shark Weels นะฮะก็คือล้อแบบนี้นะครับ โดยการทดสอบก็คือการวิ่งผ่านนะครับกรวดหินนะครับที่โรยไว้นะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ปรากฏว่านะครับก็ ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับวิ่งผ่านหินได้โดยไม่ล้มนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบอีกอย่างหนึ่งครับก็คือการ snap นะครับว่าล้อนะครับ Shark Weels ที่เราได้มาเนี่ยนะครับสามารถ snap ได้หรือเปล่านะครับมันจะเป็นยังไงครับมาดูกันครับ
เดินไปเล่นด้วย